หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบริเวณลานธรรมของวัดป่าพนมทุ่งนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดงานนะครับ ช่วงเย็นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตามาให้ธรรมะตรงนี้นะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายบริเวณรอบๆ นะครับ ถ่ายไปสองวิดีโอแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอที่ 3 นะครับ เด้อ สถานที่ที่จะทำวัตรสวดมนต์เย็นนะครับ เช้าเย็นและก็ให้ธรรมะนะครับ ธรรมาสน์นี้จะได้เทศน์ในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่จะออกรับบิณฑบาตนะ เช้าก็ 9 โมง 10 โมงนะครับ และก็ตอนเย็นนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ลานธรรมเพิ่งจะสร้างไม่นานนะครับ แต่พระประธานนี้นำมาแต่ฝั่งโน้นนะครับ เมื่อก่อนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก็เลยย้ายมาเป็นด้านเดียวกันกับพระประธานในโบสถ์นะครับ หันหน้าไปทางทิศเดียวกันนะครับ เพื่อสะดวกนะครับ เมื่อเช้าก็ทำวัตรสวดมนต์อยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ บรรยากาศมันยังไม่พร้อมนะครับ ก็เลยเอาไว้ตอนเย็นก็แล้วกันนะครับ เด้อ ปีนี้เจ้าอาวาสท่านนะครับ ปูตัวหนอนนะครับ ขยายออกมานะครับ เมื่อก่อนได้แต่นู่นนะครับ ตรงแท่นพระประธานนู่นนะครับ ขยายออกมาถึงนี้นะครับนี่ เด้อ จะได้ปฏิบัติศาสนกิจนะครับ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 6 นู่นนะครับ ค่อยจะได้เดินทางกลับวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้สงสัยจะเป็นเจดีย์ของเจ้าอาวาสองค์เก่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายบรรยากาศรอบๆ นะครับ ของวัดนะครับนี่ สวยปานใดเพิ่นจะมาแต่บิณฑบาตนี่
อีกจักหน่อยนี่แหละครับ
จักหน่อยนี่ติ
ครับ
นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาด้วยกันนะครับ เดินธรรมยาตรานะครับ เอา ขออนุญาตขึ้นไปบนศาลาการเปรียญก็แล้วกันนะครับ ที่เห็นเป็นรั้วนะครับ ตาข่ายแบบนี้นะครับ เรียกลูกกรงก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีลิงเยอะนะครับ ลิงค่อนข้างจะดื้อนะครับ พระอาจารย์เจ้าวาดก็เลยทำแบบสนิทเลยนะครับ ไม่ให้เข้ามาได้เลยนะครับ เด้อ ญาติโยมกำลังมาเตรียมภัตตาหารเช้านะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าสมัยหนุ่มๆ นะครับ เคยมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ที่นี่นะครับ สมัยที่พระครูสิริญาณวิวัฒน์นะครับ หลวงพ่อวรนะครับ โชติญาโณนะครับ นี่นะครับ มีภาพท่านอยู่นี่นะครับ นี่ บุรพาจารย์บุรพาชนนะครับ ของวัดนี้นะครับ ผู้สร้างวัดวาพระศาสนาวัดนี้ให้เจริญก้าวหน้านะครับ ได้ยินครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเมื่อก่อนนะครับ พระอยู่ที่นี่นะครับ 30-40 รูปนะครับ สมัยก่อนนู้นนะครับ 30 กว่าปีก่อนนะครับ นี่ภาพเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะครับ พระอาจารย์อรรถพลนะครับ แต่ว่าก็เสียชีวิตไปในวัย 45 ปีนะครับ มรณภาพไปนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อ